สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายคอนเทนต์ เกี่ยวกับ เพลง แล้วก็ชีวิต จริงของผมนะ ผมจะเปิดเพลงนี้ แล้วก็จะเล่า สิ่งที่เกิดใน ชีวิตจริงของผมแล้วก็ เพลงนี้ให้ฟัง เรื่องของเรื่องก็คือมันเกิดที่ หลายปีก่อนแล้ว ตอนนี้ผมทำงาน โรงงานอยู่ ตอนนั้นเราทำงานโรงงานเราต้องเข้ากะเช้ากะดึก เข้า8 โมงเช้าเลิก2 ทุ่ม ได้โอที2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ 2-3 ชั่วโมงอะไร ช่วงกะดึกก็ เข้า2 ทุ่ม ออก ตี 5อะไรอย่างงี้นะ เรื่องก็คือ เรื่องเล่านี้ก็คือผมจะตั้งชื่อว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่นะ เพราะว่า เหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้น มันคล้ายกับฉันมาทำอะไรที่นี่แบบเมื่อณตอนนั้นผมมีแฟนอยู่คนหนึ่ง เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเราแค่คบกันเพราะว่า เขาอยู่ อีกที่หนึ่ง ผมก็อยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็เลย เราแค่มาเจอกัน ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ มีวันหนึ่งที่เรา เหมือน เหตุบังเอิญที่ เราอยากรู้ว่าเขาจะไปหาพี่สาว แต่เราก็ นึกในใจว่าเอ้า เขาจะไปหาพี่สาวแต่ทำไมไม่ชวนเราวะ เพราะว่าเราก็เข้ากะดึกเราก็ต้องออกตี 5ไงณตอนนั้นก็คือเขาก็บอกว่า ให้เราพักผ่อนนู่นนี่นั่น มันตะหงิดตะหงิดใจอ่ะแบบว่า มันไม่ใช่อ่ะ ทุกครั้งก็ชวนเราว่า ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยไปหาพี่สาวอะไรเงี้ยชวนเราตลอด เราก็ตะหงิดในใจว่า เขาจะไปหาพี่สาวแต่ ไม่ชวนเราอะไรเงี้ย ก็เลย วันนั้นอ่ะ ออกตี 5ออกตี 5 แล้วก็อาบน้ำอาบท่าถึงห้องใช่ไหมอาบน้ำอาบท่าเสร็จเราก็ ไปรออยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพราะว่าถ้าเขามาจาก ที่ที่เขาอยู่อะแล้วก็จะไปหาพี่สาวเขาอะมันต้องผ่านอนุสาวรีย์แล้วก็ต่อรถอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยเราก็ไปรออยู่ตรงนั้น เราก็ไปนอนใน <laughs> สวนสนามเราดูนาฬิกานู่นนี่นั่นเราก็ ไปนั่งรอตรงป้ายรถเมล์ เขาก็มาเว้ย เขาก็มา แต่ที่ มันแปลกกว่าก็คือแบบว่า เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับ ผู้ชายคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้มาด้วยกันนะ แต่เขามา เหมือนนัดเจอผู้ชายคนนั้นอะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็ มาโปเชกัน ผมเล่าข้างไปนิดนึงมันเหมือนณตอนนั้นที่เขามาถึงตรงสถาไอ้ ป้ายรถเมล์แล้วใช่ไหม แต่ผมก็อยู่บนสะพานลอยไงเพราะว่าเขาต้อง ข้ามไปสะพานลอยแล้วก็ไปขึ้นรถอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย เขาก็เลยไปเหมือนรออยู่ตรงป้ายรถเมล์รอผู้ชายแล้วก็ ผู้ชายเขาก็มาเว้ยขึ้นมาสะพานลอย ตรงอนุสาวรีย์ชัยมัน สะพานลอย แถวโซนไอ้ ตรงรถไฟฟ้า BTS อะ เขาก็ขึ้นมา เขาก็มาเจอเราพอดีณตอนนั้นอะเราในใจก็ โมโหอะ ในความคิดตัวเอง ทำไมเขาพาผู้ชายมาเราก็ทะเลาะกัน ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็มันอยู่ไม่เป็นแล้วเว้ยมันเหมือน มันก็เหมือนเขาก็คุยกับคนนั้นอะอะไรประมาณนั้นเหมือน เขาก็เป็นคนกะเหรี่ยงเหมือนกันไง เขาคุยกัน เหมือนเราทะเลาะกันอะทั้ง ทะเลาะกัน3คนเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็ไอ้ผู้ชายก็ กลับบ้านไป เราก็ทะเลาะกันอยู่ตรงนั้น จนแบบ มันก็เรื่องก็คือประมาณนี้ จากนั้นก็ ผมก็ไม่ได้ติดต่อเขา ไม่ติดต่อเขาประมาณเดือนหนึ่งนะ หลังๆมาเขาก็ติดต่อกลับนะ แบบ ทำไมหายไปไหน อะไรเงี้ยเขามาพูด ไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าเราก็มันเหมือน มันไม่ชอบ สถานการณ์แบบนี้มันเหมือน เราคุยกันแบบเหมือน เขาก็คุยกับอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยเราก็ ไม่สนิทใจที่ จะคุยกันอะ ทำให้เราลำบากใจอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็คือเครียดมาก เครียด เรื่องผู้หญิง โคตรเครียดเลยตอนนั้น ตอนสมัยอยู่โรงงานก็มันยังไงนะ เพื่อนเราเยอะด้วยแหละเพราะว่าเราอยู่ทำงานโรงงานไง มีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันสนิทอะไรเงี้ยเราไม่ได้คุยกัน แบบ 2-3 วันครั้งอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้คุยเพราะว่า ผมก็ไม่สนิทใจที่จะคุยด้วยไงคุยกับเขาอะไรเงี้ย เวลาเขาโทรมาเขาแชทมาหาก็ ไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยได้อ่านข้อความอะไรก็เลย ห่างๆกันไป แต่ถ้า บอกว่าเลิกกันไหมก็ไม่ได้เลิกกันนะเพราะว่า มันเหมือน เราห่างๆกันไปอะอะไรเงี้ย เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ บาย